โอ้ย
มีคนดันมาซีสองตัว
Grenade! Bomb buddy out.
Last player standing.
เออไม่นะ
เออ
เสียใจ
จริง
เน็ตขาดคอด
Match point.
สงสัยต้องโทรไปด่าค่ายเขียวสักหน่อยแล้ว
อย่าใจเย็น ต้องบอกว่าจะยกเลิกสิ
โอ้ยเขางอที่ไหนตรงนี้เขาไม่งอแล้วอืม
โอ้ย ก็ยกเลิกจริง
ยกเลิกจริงแล้วคือบ้านใช้บ้านทั้งบ้านใช้ค่ายเขียวยกเป็นพ่อ เออ ตายในหน้าที่เลยอ่ะ โอ้ตายดีเดียวจะแพ้แล้วไปต่อ
One suppressed. Joke's over! You're dead!
Still in sight.
Grenade!
Cutting their vision.
Sky's out!
Grenade out!
One enemy remaining.
อีกตัวยังไหนไม่รู้
Reload. No one walks away.
ไม่รู้แหละ โอ้โห เม็ดใหญ่ๆ วิ่งวิ่งทุระยะ
Satchel out. Satchel out. Bogey killed.
ฮึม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 
They're just
ไม่น่าหลุดเลยอ่ะ
Need a recharge.
ไอเน็ตค่ายเขียว ไอเจ้าคนชั่ว แชทมันไม่รีเลยอ่ะ
ตกนี้แหละ
ตรงนี้ไง ขึ้นแล้ว <coughs> น้องๆขอบจอหายหมดเลย
Blow something up.
Need a drop.
อืมไม่เป็นไรนะ
เอ
ช่างมันเถอะ
อเด็กห้ององุ่นเสียชีวิตกันหมด
Reloading.
Cutting their vision.
โอ้ย
Sight.
อืมเชี่ยอะไรกันนักหนาเนี่ย
กระลาสองคน
Satchel out.
เป็นอีกอยู่กระลา
One enemy remaining.
สวยมากโยรู้ไม่รู้
แต่เชี่ยอะไรกูนักหนาตากูจะบอดอยู่แล้วไอ้เหี้ยใครก็ได้โดเดทซื้อ แม่งกองแสงให้ดี
แว่นตาดำเปล่า
ไม่ตาดำเลยก็ได้ อยู่บี
กูจะบาเมมบอก
สวยจ้า มีห้องอะไรบ้างนอกจากห้ององุ่นเพื่อผมจะบอกแม่ย้ายไปเรียน
I want their
ทั้งโรงเรียนมีห้องเดียว โรงเรียนนี้ชื่อว่าโรงเรียนองุ่น แล้วก็มีแต่ห้ององุ่นแต่อยากจะเป็นห้ององุ่นองุ่นเขียวองุ่นแดง ห้องสตรอเบอรี่ก็ได้
มันจะไม่ mention ห้อง
ก็ได้แล้วต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อโรงเรียนแล้วจะชื่อโรงเรียนอะไรดี อนุบาลองุ่นทองคำ
Let's make some chaos.
โอ้ยกระตุกนิดหน่อยนะเนี่ย
อือหืออื้อหือโอ้ยหลังดันมา
Spike down mid.
สกายในกะลา
โอ้ยแบตจะ
One enemy remaining.
สวยจ้า
ทำไมมันยิงไม่ค่อยโดนเลยวะ
แฟด
ห้องพันโล
จ่ายแฟดหมดเลยตาจะบอด
ซอฟอยากจะเป็นพันโล
There's no need for the enemy to suffer.
ปืนหน่อยขอปืนหน่อยคนรวยใครรวยขอปืนหน่อย
เปปเปอร์รวยขอเปปเปอร์เลย ให้แม่งใช้ตรงเนี้ยให้แม่งใช้ไป แล้วก็ไปที่อื่นตาก็จะบอดไปแล้วไอ้เหี้ย
หลับตาไว้เราก็จะไม่ปวดตาแล้วไง
ไม่ไหวจริงแสบตาเลยเนี่ย
จริงง่วงๆอยู่ก็คือหลับกว่าเดิม
Shoot, my ult ready.
มาแล้วเว้ย
มันไม่มาแล้วอ่ะ
Reloading.
ตึงใส่
Reloading.
มันดันมานะ
เดินมาจากไหน
สี่
ลอง
เปปเปอร์มีสไปนะ
อืม
Reloading.
Joke's over! You're dead!
กระลาสกายกับฟินิกซ์
โอ้ยไอ้นี่ร้อยแปด
Standing.
I've got your trail.
เคโอโลนะร้อยแปด
You are powerless.
อุ้ยเล่นที
ปืนมันยิงหลุว่าดี
ไม่เป็นไรนะ
โดนแล้วแต่มันขึ้นมัน damage
ใครปักแซบวะ
เอ้ยเก่งนี่ไงกู้ดิ
Defenders win.
เล่นแฟดทั้งตี้อะจงใจมาแฟดนั่นแหละ เล่นแบบ toxic สุด
จริงยังอยู่ใต้ตีนอยู่เลยโถ
ๆอืม
เลิกหรือยัง นอนหรือยัง
อ๋อมันก็น่าสนนะ
Weekly เสร็จพอดีสิบเกมถ้วน ยิงใครไปวะ ยิงโยรุไปเก้าหนึ่ง สูสีกับไอ้นี่คนเดียว ฟินิกซ์ แม่งเอ้ย ตากูจะบอด แล้วเด็กๆห้ององุ่นหายไปไหนหมด
เด็กๆคืนชีพแล้วแอบอยู่ใต้โต๊ะ
<laughs> ได้เวลาไป ไป ไปไหนอะ
ฮาลู
ไปไหนดี
ยิงมาลาลัยทำไมมาเบลอเบลอเอออืม
จีปีจีปีจ้าป้าจ้าป้าดูปีดูปีดาบ้าดาบ้ามาซีกอมีทูพีทูบีบูมบูมบูม
อืม
ไปหาใครดี โอ้ยแสบตาโว้ย
ไปหาเจ้าปลาทองไหม
เจอแบบนี้จะ report ไม่ให้หมดเลยตากูจะบอด ได้
ไปหาเจ้าปลาทองไหม
ได้
ลุย
อืม ชุบชุบชุบไป ในเวลาแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วนะแชทแล้วไว้เจอกันนะคะขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันวันนี้ เล่นสองเกมก็สองชั่วโมงแล้วเนี่ย
จริง
เสียสุขภาพสายตามากเลยนะ
จริง
สุขภาพจิตด้วย
อือเดี๋ยวเชีย
เจอแต่ทั้งหลาย
ไม่เป็นไรหรอก เราได้แมตช์ เอ็ม วี พี แค่นั้นก็ตึงแล้ว ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกัน หายตัว
ไป
จริงปะ <laughs> อย่าดิ